สวัสดีครับวันนี้เราไปชมไฮไลท์ เดอะดีไซน์ กันนะครับ
Every year, my year, you know I always wanna flex. Got a couple villains who
ในรายการซูเปอร์ดราก้อน ยู แปด ที่ชลบุรีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายนปี หกสิบสาม นะครับ รายการนี้ก็ยิงไป สี่ ลูกนะครับสำหรับ เดอะดีไซน์ โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับ ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมฟอร์มการเล่นของ เดอะดีไซน์ กัน เริ่มด้วยไม่มีบอลนะครับไปหาตำแหน่งที่ดีนะครับต่อด้วยตบไปที่ว่างนะครับเลี้ยงตัดหน้าแล้วจี้เข้าหาผู้รักษาประตูยิงเรียบร้อยนะครับซันโวแล้วนะครับ อือหือ เป็นจังหวะโซโล่ที่ได้มันจริงๆนะครับของ เดอะดีไซน์ นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่แอสซิสต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกคู่นะครับ จังหวะพาบอลไปส่งให้เพื่อนนะครับ เพื่อนได้ยิงนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวดูดีไซน์เจอสี่คนนะครับจะทำยังไงแต่ก็ต้องมีกระแทกยังเกี่ยวบอลไม่ได้ตะลุยพาบอลไปส่งให้เพื่อนนะครับ เพื่อนจับบอลยิง เกือบแล้วเพื่อนครับ นิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปชมจังหวะดีไซน์เอาบอลลงนะครับแล้วก็พร้อมยิงเลยนะครับ นี่ครับเอาบอลลงพร้อมยิงยิงแต่เบาไปนิดนึงนะครับ จังหวะหลบสองไปยิงประตูนะครับหลบหนึ่งหลบสองนะครับ เข้าข้างหลังโอ้โห ทำไมไม่ได้ฟาวล์ครับน่าได้ฟาวล์มากเลยครับลูกนี้จุดโทษด้วยนะครับลูกนี้กรรมการ เดี๋ยวเราไปดูจังหวะเล่นสวยๆกับเพื่อนนะครับดีไซน์นะครับ อ่าก่อนหาจังหวะยิงนะครับเนี่ยให้เพื่อนเพื่อนให้ดีไซน์นะครับ หาจังหวะยิงนะครับโอ้โหเสียดายแป๊กไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูดีไซน์จังหวะการดึงบอลแล้วไปต่อนะครับนะ ดึงบอลก็ไปต่อนะครับหาจังหวะหาพื้นที่ในการยิงประตูนะครับ เดี๋ยวไปดูดีไซน์เล่นกับเพื่อนๆนะครับ ดีไซน์ได้บอลดีไซน์คืนเพื่อนนะครับเพื่อนคืนดีไซน์นะครับดีไซน์คืนหลังนะครับ พอเพื่อนคืนดีไซน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีไซน์ผ่านบอลให้เพื่อนได้ยิง ช้าไปนิดนึงนะครับยิงยังไม่ดีนะครับเสียดายจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกคู่นะครับ เริ่มการแข่งขันนะครับ เริ่มด้วยผู้รักษาประตูโยนบอลให้ดีไซน์นะครับดีไซน์เอาบอลลงพร้อมเล่นต่อ กระชากหลบไปหนึ่งนะครับผู้ต่อสู้ ขวางเอาไม่อยู่นะครับคนที่สองครับชนล้มได้ฟรีคิกนะครับ ดีไซน์ลุกขึ้นมาเตรียมจะยิงเองนะครับ ผู้ต่อสู้ ตั้งกำแพงนะครับกรรมการกำลังเช็คนะครับ ดีไซน์ก็หาช่องยิงนะครับ พร้อม
Just something that we wanna try. 'Cause you and I, we're cool for the summer.
ยิงเข้าไปนะครับ เน้นทิศทางเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห สุดสวยเลยนะครับลูกนี้ สุดยอดครับ เดอะดีไซน์
Tell me if I won, if I did, what's my prize?
เดี๋ยวเราไปดู ดีไซน์สกัดแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะ
I just wanna play with you
ครับ ดีไซน์หาพื้นที่รับบอลพร้อมกระชากผ่านหนึ่ง
too.
ผ่านสองครับ แต่เข้าไปยิงสุดสวยครับ โอ้โห perfect จริงๆครับ ดีไซน์เลี้ยงครึ่งสนามไปยิงประตูได้สุดสวยจริงๆครับ ขอบคุณเพื่อนที่ assist นะครับ
Taste for the cherry, I just need to take a
เดี๋ยวเราไปดูจังหวะโต้กลับจากครึ่งสนามอีกครั้งนะครับ อีกแล้วนะครับ ดีไซน์ได้บอลโต้กลับ แตะหลบกระชากหนีไป บอลกระดอนไปหาเพื่อนอีกทีหนึ่งให้ดีไซน์อีกครั้งหนึ่งแตะ first touch เข้าไปยิงประตูได้สุดสวยจริงๆครับ first touch ดีจริงๆครับ first touch เพื่อยิงประตูนะครับ สุดยอดครับเดอะดีไซน์ครับ เป็นแฮตทริกแรกของทัวร์นาเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์เอาบอลลงหลบสองแล้วไปยิงประตูแล้วบอลลงหลบหนึ่งหลบสอง เสียดายครับไม่ตรงกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์เอาบอลลงพร้อมสร้างจังหวะกระชากครับเอาบอลลงนะครับดูจังหวะเขานะครับหลบหนึ่งนะครับหลุดสองนะครับ อือหือตัวที่สามนะครับไม่พ้นนะครับตัวซ้อนเยอะจริงๆนะครับ
Body on my mind.
เดี๋ยวเราไปดูในครึ่งเวลาหลังนะครับ
Taste for the cherry, I just need to take a bite.
ดีไซน์เริ่มเล่นนะครับ แล้วก็ เพื่อนอีกคนก็ให้ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ หลบหนึ่ง หลบสอง นิดเดียวนะครับโอ้โหเสียดายจังเลยครับนะแต่ก็ดีไซน์ก็ถือว่าสร้างจังหวะดีๆนะครับ เดี๋ยวดีไซน์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ช่วยเหลือ support นะครับ ขอบคุณโค้ชและก็ผู้บริหารที่คอยให้โอกาสอยู่เสมอนะครับ และขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่คอยเชียร์สุดใจเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ